สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ทุกท่าน และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ยังต่อกันอยู่นะครับในชุดยอดขุนพล ต้องบอกว่า ยอดขุนพลก็ เรียงแถวกันเข้ามาเลยครับองค์นี้ครับต้องบอกว่าพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือ มีขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับ ก็ไม่ถึงกับใหญ่โตนะมากนะครับก็ประมาณสัก 5.2 นะครับ เนี่ยนะครับ สูง 5.2 ครับ ก็กว้างประมาณสัก3นะครับ กว้างประมาณสัก3เซนนะครับความหนาก็ปกตินะครับเหมือนองค์ทั่วไปนะครับความหนาก็8 มิลได้ นะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ต้องบอกว่า ก็ยังไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับพิมพ์นี้ต้องบอกว่า ผมจะเรียกว่า พิมพ์ใบเสมาแล้วกันนะครับเพราะว่า เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่มีเอกลักษณ์นะครับลักษณะ นะครับแต่ว่าเนื้อหานะครับพระชุดนี้นะครับยอดขุนพลที่ผมสะสมมาเนี่ยนะครับ ก็ เนื้อหาจะเหมือนกัน เพราะผมดูผมรู้เลยครับ เนื้อหาจะเหมือนกันนะครับอยู่ในยุคเดียวกัน นะครับวิธีการสร้างนะครับลักษณะการปาดการแตกของเนื้อพระ นะครับ ในชุดพวกนี้แล้วก็วิธีการ ลงรักลงชาติแดงนะครับลงรักบางส่วนทาทองบางส่วน ทาชาติบางส่วนพวกนี้นะครับจะเป็น ลักษณะเขานะครับในการทำ นะครับก็ มีในบันทึกนะครับที่ลงอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เกี่ยวกับการทำในช่วงรัชกาลที่4นะครับ ช่วงปลายรัชกาลที่4แล้วนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์นี้นะครับต้องบอกว่านี่ครับใบเสมานะครับ เนื่องจากเนื้อจะออกสีขาวหน่อยนะครับ แสงอาจจะนี่ เห็นไหมครับเนี่ย จะเหมือนใบเสมานะครับ ท่านที่ <coughs> ไม่ทราบก็ลองดูตามวัดนะครับ ที่อยู่รอบโบสถ์นะครับ ลักษณะเหมือนใบเสมานะครับ ผมจะเรียกใบเสมานะครับ พิมพ์นี้ เหมือนกับพิมพ์อื่นใบโพใหญ่ใบโพเล็กอะไรพวกนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังอยู่บน ฐานนะครับ ขาโต๊ะฐานสิงห์3ชั้นนะครับ โต๊ะขาสิงห์3ชั้นเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะ นะฮะ นอกจากมีในใบเสมาแล้วนะครับ เนี่ย พระประธานก็นั่งอยู่ในใบเสมานะครับ ก็เป็น อีกรูปแบบหนึ่ง แต่ว่า โต๊ะนะครับ ขาจะเล็กหน่อยนะครับ ขาจะเล็กเดียวนะครับ มีความสูงของขาโต๊ะมากกว่าพิมพ์อื่นนะครับเนี่ย ความสูงช่วงนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ ใน โต๊ะแต่ละชั้นนะครับ ก็จะมีลายฟันปลานะครับ ลายหยักฟันปลานะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ถ้าจะขาหักขาโต๊ะหลุดไปนะครับเนี่ยเกิดจากการแห้งนะครับ พอแห้งแล้วก็มีการม้วนตัวของเนื้อผงนะครับ ก็ ทำให้หลุดร่อนตามกาลเวลานะครับ ชั้น1ชั้น2นะครับ ไม่เห็นเส้นขีดนะครับ จะเป็นโต๊ะโค้งๆมนๆนะครับ ชั้นที่3นะครับมีขีดรองอีกเส้นหนึ่ง นะครับ ก็มีความสูงหนา พอสมควรนะครับเนี่ย โต๊ะชั้นที่3นะครับ ชั้นที่3ขาจะใหญ่นะครับ ขาสิง ลักษณะเห็นไหมครับ จะใหญ่กว่า ขาชั้นอื่นนะครับ ชั้นอื่นจะเรียว ขานี้จะ มีการ ปลายขาโต๊ะนี่จะใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นเท้าสิงจริงๆ ขาสิงก็เป็นเท้าสิงนะครับ ขาโต๊ะ3ชั้นเสร็จแล้วนะครับที่เรามาดูนะครับ ในเรื่องของธรรมชาติอย่างที่ผมบอกนะครับ แนะนำในการดูพระนะครับ ตามแบบฉบับ Hirun Amulet นะครับ ซุ้มนะครับ เราดูกายภาพทั่วไปแล้วซุ้มนะครับ เห็นไหมครับ มีการคดเคี้ยวนะครับ มีการหด ม้วนตัวนะครับ มีการหดม้วน เดี๋ยวนะครับนี่ครับ ซูมได้ไม่แตกนะครับ เนี่ย การม้วนตัวมีการแตกนะครับหดเหี่ยวแห้งนะครับ แล้วก็ยุบนี่คือเนี่ยสภาพตามพื้นนะครับพื้นผิวยุบหรือว่าตามซุ้มเนี่ยยุบ แยกนะครับยุบแยกย่น นะครับยุบแยกย่นเนี่ยยุบแหว่งไปนะครับเนี่ย เห็นได้ชัดครับ เนื้อหาพระจะแกร่งครับต้องบอกว่าแกร่งนะครับมีความแกร่งนะครับแข็ง มากนะครับ นี่คือเอกลักษณ์อีกเอกลักษณ์หนึ่งนะครับ ลักษณะการทำเนี่ยก็มีรอยปาดจากด้านหลังนะครับจะเห็นได้ชัดเห็นได้ง่ายนะครับ เห็นรอยปาดนะครับแล้วก็มีการลงชาตินะครับ ลงชาติแดงครับ ทาทองนะครับ นี่พื้นผิวโดยทั่วไปนะครับก็หดเหี่ยวแห้งยุบแยกย่นตามสูตรครับ เราก็ดูพุทธพิมพ์นะครับว่า เป็นเอกลักษณ์แบบไหนนะครับเนี่ยใบเสมาก็สวยดีครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับคอลเลกชันผมนะครับ พิมพ์ยอดขุนพลนะครับต้องบอกว่าชุดยอดขุนพลผมเลย นะครับ มีกี่พิมพ์ผมก็จะหาสะสมนะครับเพราะว่าในบันทึกก็ยังไม่เคยเจอนะครับว่าสร้างไว้ กี่พิมพ์นะครับจำนวนเท่าไหร่ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับ มีแต่อย่างพิมพ์ที่ว่าสร้าง 99 องค์นะครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ต้องตรวจสอบพิสูจน์ดูด้วยตานะครับ ว่าอยู่ที่ท่ามะกานะครับ ก็ได้มีแจกจ่ายไปแล้วนะ 99 องค์พิมพ์ไหนนะครับ เดี๋ยววันไหนผมได้นัดท่านแล้วเดี๋ยวผมไปนะครับผมได้ข้อมูลนะผมจะมา ถ่ายคลิปเผยแพร่ให้ทุกท่านดูนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้พิมพ์ที่ว่ายอดขุนพล 99 องค์มันคือพิมพ์ไหนกันแน่นะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ละคนก็ใช้ ก๊อป <coughs> ต้องบอกว่าก๊อปคำก๊อป ตัวหนังสือกันมาวางมาวางมาวางนะครับบอก พิมพ์นี้ 99 พิมพ์นี้ก็ 99 นะครับมันไม่ใช่ครับ เพราะผมเห็นตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับตั้งแต่ปฏิทินถามทหารแล้ว รูปภาพก็ไม่เหมือนกับพระอยู่แล้วนะครับทำไมแยกแยะกันไม่ได้ผมก็ยังงงอยู่ ก็ยังแอบอ้างกันว่าเป็นพิมพ์เนี้ยนะครับว่าพิมพ์จอมพลถนอมนะครับแขวนอยู่นะครับมีแค่ 99 มันไม่ใช่ครับผมบอกเลยไม่ใช่นะครับ ก็ต้องพิสูจน์ครับผมเป็นคนชอบพิสูจน์นะครับก็อยากให้ทุกท่านช่วยกันพิสูจน์นะครับหาข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับร่วมกันเผยแพร่นะครับรณรงค์นะครับแล้วก็อนุรักษ์ซึ่งไว้ พระพุทธศาสนาของบ้านเรานะครับต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในโลกนะครับในเรื่องพระเครื่องนะครับ ที่อื่นเขาไม่มีพระเครื่องแล้วครับเขาอาจจะบูชาอย่างอื่นนะครับแต่ของเราตอนนี้ ถือว่าไปไกลระดับโลกแล้วนะครับได้ข่าวว่าก็มี พวก ก็เรียกอะไรโบรกเกอร์นะครับของพระเครื่อง ต่างชาตินะครับแถวเอเชียเรานะครับ สิงคโปร์มาเลฮ่องกงพวกจีนพวกนี้นะครับก็เดินทางเข้ามาถ่ายทำแล้วมีการเช่าซื้อไปนะครับแล้วก็ไปขายให้ คนรวยนะครับระดับโลกก็มีการเข้าประมูลในตลาดระดับโลกถึง300ล้าน600ล้านนะครับ ในพระสมเด็จของเรานะครับก็อยากให้ทุกท่านรณรงค์ไว้นะครับซึ่งเอกลักษณ์ของพระ สมเด็จบ้านเรานะครับ อย่าทำเก๊เลยครับวอนคนที่ทำปลอมนะครับอย่าทำเก๊เลยครับพอไปแล้วเนี่ย มันหลุดออกไปแล้วมันอายต่างชาติครับเขามีเครื่องมือตรวจสอบครับต้องบอกว่าเครื่องมือเขาทันสมัยกว่าเราเยอะนะครับเขามีมานานแล้วนะครับในเรื่องการตรวจสอบ เขามองว่าพระเครื่องเราเขาไม่ได้มองพุทธคุณนะครับเขามองในเรื่องของวัตถุโบราณนะครับที่มีอายุ ยาวนานนะครับ มีอายุยาวนานและมี ความนิยมในประเทศไทยที่สูงมากเนี่ยชาวต่างชาติเขามองลักษณะนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับท่านที่มีก็เก็บถึงลูกถึงหลานนะครับ ก็จะให้สูญหาย อันนี้คือด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ ขอบ ที่บังคับไม่พิมพ์ก็คือความหนานะครับ เนี่ย ก็ส่วนสูงสุดก็คือในส่วนของ ฐานนะครับของฐานนะครับจะสูงกว่าองค์พระ นะครับ ทีนี้ตรงโต๊ะนะครับส่วนอยากของโต๊ะแล้วทีนี้ในส่วนของการ กดพิมพ์เนี่ยครับเนี่ยความลึกจะอยู่แค่รอยนี้ประมาณนี้นะครับพิมพ์หน้าเดียว นี่นะครับความลึก แล้วการตัดเห็นได้ชัดเจนนะครับ ใครว่าตัดจากข้างหลังผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่นะครับพระสมเด็จ ยิ่งเป็นพิมพ์หน้าเดียวแล้วมีกรอบกระจกจากด้านหน้านะครับในการบังคับแม่พิมพ์ในการตัดเนี่ย ต้องตัดจากข้างหน้าแน่นอนนะครับไม่มีใครตัดจากข้างหลังนะครับวางพระกระบี้แล้วครับ เนี่ยนะครับ ตัดจากข้างหน้านะครับเนี่ยเกิดการรอยแยกนะครับ การคูดของเม็ดมวลสารนะครับแล้วก็ทำให้พระเนี่ย เกิดการแยกตามความคมของใบมีดนะครับหรือใบตอกตัดอะไรก็แล้วแต่ แล้วส่วนที่เห็นได้ชัดก็คือจากตรงนี้นะครับ นี่คือตัดวางไม่สุดนะครับ นึกออกใช่ไหมครับ เวลาเราวางมีดลองวาง อะไรก็ได้นะครับที่เรา ตัดออกจากวางบนเขียงแล้วเราลองตัดดู บางทีมีดเนี่ยการวางมีด เขาไม่ได้วาง180นะครับ เหมือนเครื่องตัดกระดาษอะไรพวกนี้ ปั๊บมันไม่ถึงปุ๊บแต่ว่าเนื้อผงมันนิ่มถูกต้องไหมครับเขาตัดเสร็จแล้วก็ ปัดออกเลยปัดออกข้างเลยมันก็จะเป็นรอยอย่างนี้นะครับ นี่คือการสังเกตของผมนะครับ ก็ลองไปพิจารณาได้นะครับเนี่ย ตัดจากข้างหน้านะครับ เห็นได้ชัด ด้านนี้นะครับ เนี่ยเกิดรอยแยกนะฮะ ตามมานะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีความคม นะครับ ของขอบที่ตัด นะครับที่เหลือนะครับ เอกลักษณ์ครับมีเอกลักษณ์ เวลาผมดูพระเนี่ยผมดูทุกอย่างนะครับดูทุกมุมดูทุกเม็ดแล้วดูบ่อยๆครับดูบ่อยๆดูซ้ำๆนะครับบางอย่างถ้าเราดูเร็วมันจะข้ามไปเราจะไม่เห็นนะครับ อย่างเช่นผงตะไบ ทรายทองทรายเงินอะไรพวกเม็ดมวลสารพวกที่มันเล็กๆเลยนะครับที่ต้องลงกล้องหาเนี่ยบางทีดูรอบเดียวไม่เจอหรอกครับ ดูบ่อยๆครับ เอกลักษณ์เจออีกแล้วนะครับเนี่ย เวลาผมสังเกตถ้ามีหลายองค์ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะสังเกตเห็นไหมครับ ข้างขวามือเราเนี่ยความหนามัน แค่นี้ มันน้อยกว่าฝั่งซ้ายมือผมเห็นไหมครับเนี่ยฝั่งนี้จะหนานูนหนากว่าเห็นได้ชัดเลยครับเนี่ย เห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วการกดนูนอันนี้ก็สูงขึ้นไปเลยเห็นไหมดูจากเส้นซุ้มนะครับโค้งตามขึ้นไปเลยนะฮะเนี่ยผมดูแบบนี้เลย นะครับ ทีนี้ใครจะทำเลียนแบบอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็ต้องศึกษากันให้เยอะนะครับ อย่างที่บอกแล้วครับความเก่าเนี่ยมันทำเลียนแบบกันไม่ได้หรอกครับผมบอกได้เลยความเก่ายากครับ ถึงคุณจะอบถึงคุณจะไปคลุกขี้ดินคลุกแคลไซต์อะไรผสมทำเป็นแคลไซต์ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิป ต่อไปนะครับว่าในเรื่องของ การพระปลอมนะครับแคลไซต์ปลอมมันเป็นยังไงนะครับผมจะให้ดูนะครับ มีฝังลวดเข้าไปนะครับในหลอดด้วยนะครับในองค์พระก็มีนะครับ ช่วงที่ฮิตๆนะครับพระกิ่ง สมเด็จมีกิ่ง คนเราก็อุตรินะครับผมว่าถ้าทำพระได้ดีระดับหนึ่งแล้วเนี่ย วอนเลยครับ คนที่ทำพระปลอมนะครับทำได้ดีขนาดนี้คุณทำให้เป็นพระแท้ไปเลย นะครับเพราะคุณแกะพิมพ์ได้นะครับคุณหามวลสารที่ใช่นะครับ แล้วพระนั้นเนี่ยคุณไปนำเสนอตามวัดวาอารามเลยครับคุณได้บุญครับ แล้วเป็นพระแท้ผ่านพิธีการปลุกเสกนะครับแล้วคุณก็จะมีชื่อเสียงคุณก็จะได้บุญด้วย นะครับฝีมือคุณก็จะเผยแผ่ไปให้กับ คนอื่นๆได้เห็นว่า ใครเนาะเป็นคนแกะพิมพ์พระอันนี้เนี่ยคุณทำให้เป็นพระแท้ซะคุณอย่ามาทำเป็นพระปลอมเลยครับไปออกตามวัด นะครับให้วัดปั๊มตาเรียบร้อยนะครับออกวัดนี้งานนี้ แล้วคุณก็จะได้บุญครับคุณก็จะมีจิตเป็นกุศลนะครับ คุณจะได้นอนหลับสบายนะครับนอนตายตาหลับเอาง่ายๆคุณไม่ได้ทำเวรกรรมทำบาปไว้นะครับในชาตินี้ ต้องบอกว่าเวรกรรมนั้นติดจรวดนะผมเจอมาหลายรายแล้วนะครับผมเจอมาหลายรายแล้ว ผมก็พยายาม สั่งสมบุญบารมีนะครับในเรื่องของ คำสอนของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับสะสมไปเรื่อยๆครับชั่วฟ้าดินสลายนะครับท้ายคลิปผมจะลงให้ดูอยู่เรื่อยนะครับ ก็ไม่สามารถห้ามเราอยู่นะครับเมื่อถึงเวลานั้นนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จดูด้านหลังครับ เนี่ย ลักษณะการปาดอย่างที่ผมบอกเนี่ย เหมือนกันเลยครับหลายๆพิมพ์จะเหมือนกันในการปาดนะฮะ ธงชาติแดงนะครับ หนอนด้นเรียกว่าหนอนด้นนะครับเนี่ย ขอบนะครับ มีการก่อนเป็นธรรมชาตินะครับ จะไม่เรียบตรงนะครับ การยุบย่นหนอนด้นการแหว่งต่างๆการแยกนะครับเนี่ยการแห้งตัวปุ๊บพระมีการแยกนะครับ การยุบตัวนะครับ การยุบตัวการแยกย่นยุบแยกย่นมีหมดแล้วครับ หดเหี่ยวแห้งนะครับก็ให้เห็นไปแล้ว นะครับก็เดี๋ยวผมลงกล้อง 1000x นะครับ ดูเนื้อหาอันนี้ดูกายภาพภายนอกไปก่อนนะครับ เราก็ศึกษาไปพร้อมกันนะครับ สิ่งไหนดีเราก็บอกว่าดีนะครับสิ่งไหนไม่ใช่เราก็ไม่แนะนำนะครับ ผมก็มีวิธีการนำเสนอให้ท่านชมในมุมของคนที่ ไม่ดีนะครับทำใน <laughs> สิ่งไม่ดี นะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับและกดติดตามด้วยนะครับ Hirun Amulet ครับสวัสดีครับ ครับก็มาต่อกันที่ภาพขยาย 1000x นะครับในพิมพ์ เสมานะครับพิมพ์นี้นะครับใบเสมานะครับยอดขุนพลใบเสมา เห็นไหมครับ เริ่มจากด้านบนก่อนเลยครับ นะครับ สังเกตว่าเราจะเห็นสภาพพื้นผิวเห็นไหมครับ ตามรอยแยกนะครับเนี่ยรอยแตกรอยแยกเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย แล้วก็ พวก ชาติแดงต่างๆก็ลงอยู่ตามร่องนะครับ ก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับมีความหนามีติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ยเราดูเป็นความธรรมชาติมีบางมีหนามี ใหญ่มีเล็กนะครับเป็นธรรมชาติแล้วรอยหยักรอยแตกนะครับ ขาวๆนั่นแคลไซต์นะครับต้องบอกว่าแคลไซต์นะครับขึ้นมาแล้วอันนี้ก็ผงทองนะครับเนี่ย ผงทองทาทองนะครับ นี่ช่วงใบหน้านะครับเนี่ยปูดขึ้นมาเลยนะครับ แคลไซต์นี่เกิดจากเนื้อข้างในนะครับผมได้อธิบายหลายๆคลิปนะครับแล้วก็หลายอาจารย์นะครับในเรื่องการดูแคลไซต์นะครับ ไม่ใช่ทาจากข้างนอกนะครับเนี่ยปูดขึ้นมาเลยนะครับ เกตนะครับยาวขึ้นไปนะครับซุ้มเห็นไหมครับ ตามตำราครับยุบย่นแยกเนี่ยการยุบตัวหด อันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ น้ำมันตังอิ้วหรือน้ำอ้อยนะครับที่ในการประสานเนื้อพระนะครับเหลืองๆคราบที่ถูกบีบตัวขึ้นมานะครับเนี่ย ซุ้มมีการหดมีการม้วนตัวนะครับเนี่ยมีการม้วนตัวนะครับ เห็นไหมครับซุ้มจะไม่ได้เรียบตรงเหมือนทำใหม่นะครับเนี่ยเป็นธรรมชาติมีการแห้งมีการทรุดตัวของพื้นตัวนอกนะครับ พื้นด้านนอกทำให้ซุ้มเนี่ยลอยขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย ปรับนิดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ ซุ้มนี่แยกขึ้นมาเลย นะฮะการทรุดตัวเนี่ยม้วน นะครับ นะ ต่อครับ จากด้านนอกก็เช่นกัน ก็สังเกตว่าชาติสีแดงครับจะลงตามร่องรอยแตกนะครับรอยลานต่างๆนะครับแบบ นี่นะ เนี่ยการทรุดตัวนะครับยุบยุบยุบแล้วมวลสารก็อยู่ข้างในนะครับเนี่ย ยุบแยกย่นนะครับหดเหี่ยวแห้งเนี่ยการหดตัวการเหี่ยวของเนื้อพระนะแห้ง พระก็แห้งนะครับมีความแห้งไม่ใช่สดใหม่นะครับ พระจะเบาเบามือหน่อยนะครับเพราะว่าจะแห้งแล้วนะครับพระแห้งแล้ว100 กว่าปีนะครับมีความแก่งนะครับ มีความแก่ง เนี่ย ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับแก่งหนึกแก่งนุ่มอะไรหนึกนุ่มแก่งแข็งอะไรนะครับขึ้นอยู่กับมวลสารนะครับ แก่งผมคือแข็งแกร่งนะครับแกร่งแกร่ง เนี่ยการยุบย่นนะครับการผุกร่อนเนี่ยหดเหี่ยวแห้งนะครับ มีขอบซุ้มนะครับเราก็พิจารณาอย่างนี้เป็นธรรมชาตินะครับไม่ได้ไปทำให้มันแหว่งนะครับ ที่เรามาดูภายในบ้างนะครับ ดูที่พื้นนะครับ ผมจะลงลึกไปนิดนึงนะครับ เรามาดูเนื้อหากันเลยมาดูแคลไซต์กันเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือชาติสีแดงนะครับที่ทาไว้เห็นไหมครับเนี่ย มันจะอยู่ส่วนบนของเนื้อ ถูกต้องไหมครับมีการทาแล้วข้างล่างเนี่ยมีการดันตัวของแคลไซต์ขึ้นมาก็ทำให้พวกนี้นะครับแตก เนี่ยก็ติดบางบ้างหนาบ้างนะครับติดบ้างหนาบ้าง นี่ก็ผงทองนะครับที่ทาอยู่ เนี่ยก็ยังมีติดให้เห็นนะครับ ขาวๆก็แคลไซต์ครับ นะครับ ก็เป็นรอยธรรมชาติไปเลยนะครับเหมือนแตกลายงานะฮะ มวลสารต่างๆครับเม็ดเทานะครับ ก็มีกระมวลสารนะครับแล้วก็มีคราบน้ำมันนะครับก็เนื้อเน่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เราดูความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับผมก็ไม่ได้ตั้งชื่ออะไรนะครับผมดูลักษณะแล้วผมก็จำไว้นะครับ ด้านข้างนะครับเนี่ยการยุบมีการแยกแล้วเนี่ยแตกแห้งนะครับ อันนี้ส่วนของขาโต๊ะนะครับ เม็ดดำๆก็น่าจะผงถ่านนะครับผงถ่านจะบล็อกไม้เผา แคลไซต์ขึ้นนะครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับเหมือนภูเขาครับมีมิติ เหมือนก้อนเมฆ อะไรลักษณะเนี่ยครับเนี่ย ดูสวยงามนะครับ ไม่เหมือนของที่ทำเลียนแบบนะครับอันนี้ดูเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย แคลไซต์เป็นธรรมชาตินะครับ มวลสารก็ยังคาอยู่นะครับอาจจะเป็นผง บล็อกไม้เผาต่างๆนะครับ มีผงทองนะครับเนี่ย ผงทองนะครับ ก็แคลไซต์ขึ้นทั่วออกมาก็ต้องใช้เวลาดูกันทั้งวันนะครับพระพวกนี้นะครับหลังจากทำคลิปเนี่ยผมก็จะส่องดูอยู่เรื่อยนะครับว่า ลักษณะเป็นยังไงเนื้อหาไงเพื่อศึกษาเรียนรู้ครับหาสิ่งที่ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ทำคลิปนี้มันจะดูเร็วนะครับก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยเห็นอะไรมากนักนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่า พระแท้แน่นอนนะครับพระแท้แน่นอนนะครับ เนี่ยไม่มีใครมานั่งแต่งลายให้มันหยักๆบางบ้างหนาบ้างหรอกครับ อย่างที่บอกนะครับจุดประสงค์คนทำพระเก๊เนี่ย เขาทำเพื่อขายนะครับเขาต้องทำที่พระนิยมและมีราคาต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ พระนิยมและมีราคาพระตลาดนะครับ ของเรามันพระสายอนุรักษ์นะครับก็ ไม่น่าจะมีทำหรอกครับเป็นผมผมไม่ทำไม่เสียเวลาครับมันขายยาก นะครับก็เอามุมเรามาคิดด้วยใจเขาใจเรานะครับ ช่วงนี้คือขาโต๊ะที่หักไปนะครับ เนี่ยพวกน้ำมันคราบน้ำมันตังอิ้วน้ำอ้อยนะครับ ด้านข้างนะฮะเนี่ยรอยแตกก็มีผงทองเม็ดทองติดอยู่บ้างเนี่ย นะครับก็เยอะอยู่เหมือนกัน เนี่ยแคลไซต์นะครับเนี่ย <coughs> โทษทีครับ <coughs> เนี่ยแคลไซต์ครับเนี่ย กำลังก่อตัวจากข้างในเลยนะครับนี่ผมซูมจากข้างในเนื้อผ้าเลยครับที่มีการแตกนะครับ เนี่ยสิ่งเนี้ยครับที่เขาบอกทำไม่ได้หรอกครับแคลไซต์มันธรรมชาตินะครับมันเกิดจากข้างในเนี่ยครับ แล้วเส้นๆก็น่าจะเป็นพวกผงว่าน108ต่างๆนะครับ เนี่ย จากข้างในร่องรอยแตกนะครับแคลไซต์นี่นะครับเนี่ยก่อตัวอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยตามรอยแยก นะครับ นี่เราก็สามารถดูได้แล้วว่าพิจารณาความ เก๊หรือของแท้ของปลอมได้แล้ว นะครับเนี่ย ทำไม่ได้แล้วครับของปลอม เขาจะใช้ทาเอาพอทาก็ทั่วองค์พระนะครับ จะอยู่ด้านบน แต่อย่างนี้นะเกิดจากข้างในนะครับ เนี่ย กล้องผมซูมได้ประมาณนี้นะครับถ้าของคนอื่นก็อาจจะเห็นเป็นอนูเลย อนูของแคลไซต์นะครับที่มันก่อตัวกันเป็นเม็ดๆผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เกือบพันเท่าละ พันเท่าจะจี้ไปที่จุดหนึ่งนะครับ มือผมจับพระอยู่ด้วยนะครับมันก็เลยไม่ค่อยนิ่ง เนี่ย ความ เป็นธรรมชาติของแคลไซต์ดูแค่นี้เราก็โอเคแล้ว มันค่อยนิ่งเดี๋ยวผมจะทำให้นิ่งๆพอได้ไหมครับ โอเคนะฮะเนี่ย ผมจะค้างไว้นิดนึงเนี่ย มันก็ ก่อตัวกันไปเรื่อยๆเชื่อมกันไปเรื่อยๆนะครับแคลไซต์ เหมือนสิ่งมีชีวิต อย่างหนึ่งเลยนะครับตามธรรมชาติมันก็ไปเรื่อยก็เป็นก้อนเป็นปุ่มเป็นปั๊มเป็นแหลมเป็นมนแล้วแต่นะครับ ก็ไปตามธรรมชาติมันนะครับไม่มีใครไปบังคับมันนะครับ โอเคนะครับ